球台，球球不要，球球脚，球球菜肴，球球。
โอไฮโยไม่น่าสั่งนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะฮะในรายการปันดี้เองนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ ปริศนาเกาะลับนะครับ ผมเป็นเกาะลับที่ไม่ลับ อืม <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เป็นเกาะที่อยู่ทางซ้ายล่างสุดเลยนะ ก็มันมีเออมันคือปริศนาที่ต้องมาจุดเออเขาเรียกว่าคบเพลิง ให้ครบสี่สี่ครบใช่ปะล่ะ นี่นะครับผม ด้านบนเนี่ย ถ้าเราจุดไปนะครับจะมีแค่สามนะครับ เดี๋ยวเราจะจุดไปก่อนเลยแล้วกัน อันนี้เป็นไกด์ให้แบบคนที่ไม่รู้จริงๆนะ แต่ว่าส่วนมากถ้ามาอย่างเงี้ยมันก็น่าจะรู้แล้วมันต้องทำยังไง นี่ผมนี่คือสามนะ อันที่สี่นะครับ ถึงท่านผู้ชมหาไปยังไงก็หาไม่เจอนะครับ ท่านผู้ชมเดินมาตรงนี้ครับผม นี่ผมเราจะเจอนะครับว่ามันจะรู้สึกว่ามันจะมี ไอ้แท่งไฟเนี่ยอยู่ในนี้แหละเนี่ยเราต้องลงไปในนี้ให้ได้นะครับ แล้วถามว่าลงยังไงนะเหรอ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีเรือก่อน หรือไม่งั้นก็ไม่ต้องมีเดี๋ยวผมว่าไม่ต้องมีเรือก็น่าจะได้มั้ง โอเคไม่ต้องมีเรือก็ได้นะครับ ผมว่า เพราะมันจะเสียดายเรือ โอเคนะ ผมจะว่ายน้ำไปเลยกัน เนี่ยผมให้เรามาที่ไอหลุม เขาเรียกว่าหลุมหลุมดูดเออน้ำวนลงไปแล้วฮะ โอเคผมเนี่ยผมวาร์ปไปแล้ว นี่คือหลุมน้ำวนนะครับ นี่ อาจจะมาโผล่อยู่ใต้ล่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันดูดลงมายังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ ไหนๆเข้ามาสักทีแล้วก็เก็บเห็ดไปหน่อยละกันนะครับ จากนั้นก็มากระทืบสลาม
みんながそばに牽引全票。
ปึ้ง โอเค เรามาอ่านนี่กัน อ่านไปครับมันคืออะไรไม่รู้ จุดสังเกตที่เหมาะสมสำหรับการค้นคว้าทางดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก ฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมผมงงเลยนะ <laughs> ผมต้องเข้าใจใช่ปะโอเค หลังจากนั้นนะให้เราปีน ไอ้อันนี้ขึ้นมาเลยจากที่เราตีสลามนะครับ แล้วก็ปีนขึ้นมาเลย นี่ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเจอ เอ่อ เป็นแท่น
我が命を聞きたまえ。
อืมกำลังจะพูดเลยแหม
はっ、妖魔め、
กำลังจะพูดเลย
立ち去れ。
อืม จากนั้นให้เราเดินตามทางมาเลยนะครับ นี้เราจะมาเจอแท่นเหยียบอีกอันหนึ่ง แต่ก่อนที่จะไปเหยียบเราขอมาคุยนี้ก่อน ข้อผิดพลาดในการสังเกตการมีมากเกินไปต้องหาจุดสังเกตอื่น ฮะ <laughs> อันนี้ด้านหลังนี้เราอย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เผลอๆมันอาจจะมีมีของ เพราะไม่มีแหละ ดูทรงไม่มี ไม่มีแน่ๆ โอเค ไม่มีหรอก จ้างให้ก็ยังก็ไม่มี เหยียบเลย นี่มีปะ <laughs> นักสำรวจที่ดีเราต้องสำรวจทุกอย่างนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราเข้ามาปุ๊บ ให้เรานะครับ มาสำเออมาทำลายหินนี้เลย อ้าวปิดซะแล้ว ให้เรานะครับ มาทำการอ่านป้ายนี้ก่อน อ่านป้ายอีกแล้ว ประมาณตีหนึ่งอาจจะเป็นชั่วโมงเวลาที่ดีสุด นี่มันจะเป็นอ๋อมันเป็นคำใบ้ เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ แล้วทางนั้นเราก็ปรับเวลาไปตีหนึ่งเลยนะครับ มันเหมือนว่าเป็นอารมณ์คำใบ้นะครับ ปรับไปเลยครับตีหนึ่งไม่ใช่ สรุปว่ามันใช่ใช่ปะ <laughs> ใช่แหละ ใช่แหละนะ คือผมมาทำเพื่อโดยที่ไม่รู้เองเลยตัวเองไม่รู้อะไรเลย นี่ หลังจากนั้นประตูมันก็จะเปิด ว้าว อุ้ย มีน้ำท่านผู้ชม ว้าว นี่ผมเราก็มา เฮ้ย กล่องทอง มีกล่องทองด้วยครับทุกคน ทุกคน ทุกคน ทุกคนมันมีกล่องทองด้วย เฮ้ย นี่ไงคบไฟผมว่าแล้วมันต้องมีคบเพลิงอีกอันหนึ่ง เปิดเอากล่องละกันละกันหุ้ย ได้ของสีม่วงมาหลังจากนั้นนะครับ แล้วก็แปะไฟอันสุดท้าย แล้วก็ต้องมันมีกล่องเพิ่มปะไม่มีแล้วหรอ หมดแล้วนะ โอเคนะ หมดแล้วนะ ไปแล้วนะ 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 <laughs> โอเค ไปแล้วครับ ขึ้นดีกว่า ออกมาแล้ว แต่ถ้ำและห้องนั้นก็น่าจะจมไปแบบนั้น ทำไมด้านใต้นั้นถึงเป็นแบบนั้นล่ะ แปลกจังเลย อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ คุณไพมอน อาหารฉุกเฉิน เฉินไหม โอเค ท่านผู้ชม แค่นี้นะฮะ มันง่ายมาก easy นะครับ ถ้ามีปริศนาไอไอไอตรงนู้นเราค่อยว่ากัน <laughs> คือตรงนู้นน่าจะต้องรออัปเดตอีกนิดนึงนะครับ ก็ติดตามแล้วกัน ภายในที่นี้น่าจะได้เปิดโดมแล้วแหละ ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกันในเรื่อง โอเคผม ในคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ผมด้วยนะครับ ไปละครับ บ๊ายบาย subscribe ด้วยเด้อ ไปละ
料理も裁縫も得意だけど、友達作りはちょっと苦手。優等生って呼ばないで、恋バナだってしたいんです。窓際で微笑むあなたが好き。